สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีตอนเช้านะครับผม สายๆนะครับ วันนี้ทีมงานเทศบาลนครสกลนครนะครับผม ทีมงานรถแมคโคร ออกปฏิบัติงานแล้วนะครับผม ครับผม ชมการทำงานแบบใกล้ชิดเลยนะครับผม เพื่อนๆชมนะครับ ไปแล้วครับผม ใกล้ชิดเลยนะครับผม กระหึ่มมากนะครับผม ไปแล้วครับผม ปฏิบัติหน้าที่นะครับผมไปแล้วครับผม เดินทางแล้วไปแล้วครับผม let's go อ่ามีนกตามไปส่งด้วยนะครับผมอ่า ไปแล้วครับผม พร้อมทำงานแล้ว ตอนนี้น้ำก็ระบายลง ถึงจุดปกติแล้วนะครับผม วันนี้ทีมงานแมคโครเทศบาลนครสกลนครก็ น่าจะไปอ่า เรียกว่า ขุดอีกนะครับผมตรงไหนที่ตื้นนะครับผม ครับ โอเคครับผมไปแล้วครับผม เริ่มขยับขยับไปแล้วนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปตามกันต่อนะครับผมว่าไปทำงานกันที่ไหนนะครับผม ตามกันต่อครับผม ไปแล้วครับผมทีมงานเทศบาลนครสกลนคร วันนี้แดด แรงนะครับผมแต่โชคดีที่มีลมนะครับผม อาจจะมีเสียงลมมากก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ไปแล้วครับผม ตามกันต่อครับ ตามกันต่อครับผม ไม่รู้วันนี้จุดหมายถึงที่ไหนนะครับผม นะครับ ไปครับผมเดี๋ยว จุดหมายน่าจะเป็นฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม
โอ้เออก็ต้องนับ ไม่อยากจับเลย เราอยากออกกำลังกาย ไม่ตรงนี้น่าจะมีอะไรให้ฝึกให้หน่อย ไม่เห็นทั้ง เราออกกำลังกายขานู่น ดูเราสิ
ภาพอาจจะใกล้หน่อยก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ ซูมแบบสุดๆแล้วนะครับ มีสาวๆมาเก็บหอยด้วยนะครับผม เดี๋ยวถ่ายให้ดูให้ดูสาวๆสาวๆหาเก็บหอย ครับ ไปแล้วครับผม โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ กับ วิถีคนหนองหารนะครับผมเนาะก็รถของ แมคโครของเทศบาลนครสกลนครนะครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผมที่ติดตามรับชม ด้วยดีเสมอมาสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ